ขายบ้านใหม่พร้อมอยู่นะครับ หลังนี้เป็นหลังที่หรูที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง เก้าร้อย ตารางเมตรนะครับ คุณผู้ชม สไตล์ modern luxury เนื้อที่ให้มามากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ห่างจากสนามบินประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่รับแขก แล้วก็พื้นที่ครัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้น้องการพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหรูหลังนี้ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะได้บ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านหรูไม่ควรพลาดเลยนะครับ โดยในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างนะครับ คุณผู้ชมเขาจะแบ่งพื้นที่หลักๆไว้ทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนโถงใหญ่เป็นโถงรับแขกเลยนะครับ มาพร้อมกับตู้โชว์ใหญ่ๆเลยนะครับ โถงตัวนี้ความสูงราวๆ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ คุณผู้ชมตกแต่งไว้สวยนะฮะ เป็นโถงสูงโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ตัวฝ้าเขาจะเล่นระดับด้วยนะครับ หลังนี้เขาใช้ตกแต่งเรื่องงานไฟแล้วก็ พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนั้นครบเลยนะครับ จุดแรกที่เราอยู่ณตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่โถงชั้นแรกเลยนะครับ วินาทีที่เรามีแขกเข้ามานะครับ ก็ใช้จุดนี้แหละในการรับแขกนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นครัวนะฮะซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวใหญ่ๆนะครับ เป็นหินอ่อนจากอิตาลี และรวมถึงต่อเนื่องไปก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมหลังนี้มีพื้นที่ที่เชื่อมต่อออกไปทางสระว่ายน้ำได้ถึง สาม จุดด้วยกันนะครับ จะออกจากตัวโถงใหญ่นะครับ หรือพื้นที่ครัวหรือพื้นที่นั่งเล่นที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวสระว่ายน้ำนะครับ ความกว้างนะครับ สี่คูณสิบเอ็ด เมตรนะครับ มีมาพร้อมกับระบบ steam นะครับ จากจากุชี่นะฮะคุณผู้ชม เจ้าของนั้นออกแบบเองนะครับ แล้วก็คุมงานก่อสร้างเองทั้งหมดนะครับ งานตกแต่งต่างๆนั้น เขาออกแบบเองทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะฮะ เพราะว่าห้าห้องนอนเลยนะครับ วันนี้ต้องการจะถ่ายละเอียดนิดนึงนะฮะ หลังนี้แบบผมใช้เวลาถ่ายและอยู่กับบ้านหลังนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับ เวลาเราอยู่ด้านในนั้น มันจะได้ความสบายนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่จุดไหนมุมไหน คือนั่งสบายมากนะฮะ หินอ่อนอันนี้เป็นหินอ่อนเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ก็จัดไว้สองโซนนะครับ ก็จะเป็นโซนโต๊ะกลมนะฮะ แล้วก็เป็นโต๊ะแนวยาวสำหรับแขกหลายๆท่านนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมข้อดีของเขาคือเขาทำเป็น กระจกบานใหญ่นะฮะ แล้วเวลาเราอยู่ในบ้านนะ เรามองออกไปนะคุณผู้ชมมันจะได้ วิวของตัวสระว่ายน้ำ แล้วก็จะได้เห็นพื้นที่สีเขียวของพวกต้นไม้ต่างๆที่เอาเข้ามาตกแต่งนะฮะ ตัวของครัวนะครับคุณผู้ชมเขาจะจัดครัวไว้สองเซตด้วยกันนะครับ คือโซนด้านนอกแล้วก็ครัวไทยด้านใน จากพื้นที่ส่วนนี้นะครับเลยมา ก็เป็น พื้นที่คอร์ทยาร์ดนะครับ ตรงนี้มี ชุดโต๊ะแบบ outdoor นะฮะ กึ่งๆเนาะ ทนแดดทนฝน นอกเหนือจากนั้นนะครับ เลยเข้ามาด้านใน ในมุมนี้ยังเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับพื้นที่ครอบครัวนะฮะ ซึ่งจะอยู่ชั้นในสุด ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ คุณผู้ชมเขามีจัดไว้สองส่วนนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่อ่านหนังสือนะฮะ พื้นที่ดูทีวีนะครับ ห้องนี้โปร่งโล่งเลย แล้วก็ติดตั้งเป็นกระจกบานใหญ่ๆนะครับ ซึ่งสามารถเปิดแล้วก็รับลมรับแสงรับวิวรับบรรยากาศนะครับ ของตัวบ้านได้อย่างเต็มที่ ด้วยความที่เขาใช้สีนะครับ คุณผู้ชมจะ ได้โทนสีฟ้า สีเขียวนะครับ สีวอร์มต่างๆนะฮะ แบบลงตัวมากเลยนะครับคุณผู้ชม ผมอาจจะเดินวนอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะมองไปมุมไหนนะ สวยไปหมดเลยนะครับ ระบบแอร์นั้นติดตั้งไว้ครบทั้งหลังนะครับ ไฟฟ้าก็เพียงพอนะฮะ เลยไปในฝ้าของด้านหลังนะครับคุณผู้ชมยังมีสวนเล็กๆหลังบ้านนะครับ รั้วก็เป็นรั้วสูง พวกระบบน้ำต่างๆระบบชุดกรองนั้นจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านหลัง ยิ่งช่วงประมาณสัก ห้าถึงหก โมงเย็นนะครับ สวยมากเลย จุดเด่นของเขาคือเรื่องของงานออกแบบ นะครับ แล้วก็การวาง layout พื้นที่ใช้สอยต่างๆ ถ้าคุณผู้ชมมีครอบครัวสัก ห้าถึงหก ท่านนะ อยู่ได้สบายเลยนะครับ ที่นี่สามารถรองรับได้มากถึง สิบ กว่าคนนะครับ ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเขาออกแบบมาเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ จะอยู่ด้านในสุดนะ แต่ในขณะเดียวกันทุกๆพื้นที่เขาจะเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ นี่เป็นแนวด้านนอกนะครับ อีกฟากหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเป็นทางเข้าที่ เป็นแนวทางเดินที่อยู่ด้านใน ซึ่งด้านขวาของเรานะครับ จะมีห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้องเป็นห้องใหญ่ๆนะ ห้องนอนด้านขวาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเดินลงมาจากชั้นบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาดูตรงนี้นะฮะ ด้วยความที่ตัว courtyard นะครับเขา ใส่เป็นตัวกระจกเนาะแล้วก็มีม่านให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ courtyard ตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เชื่อมต่อตั้งแต่ ในส่วนของสระว่ายน้ำพื้นที่นั่งเล่นนะครับ ต่อเนื่องเข้ามาจนถึงเป็นงานโชว์บันได ซึ่งในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ ความตั้งใจก็คือต้องการโชว์ตัวบันไดนะครับ เพราะว่าบันไดเขาสวย อันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้นสองนะ บันไดใหญ่มากครับคุณผู้ชมเดินสบาย จุดเชื่อมต่อต่างๆของเขา ต่อเนื่องกันทั้งหมดนะครับ ในมุมของ ตัวกระจกบานนี้นะครับ เขายังมีเป็นม่านไฟฟ้านะ เราแค่กดรีโมทนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเป็นพวกม่านสูงๆต่างๆของตัวบ้านนั้นเขาจะใช้เป็น ระบบมอเตอร์ทั้งหมดนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นพื้นที่ครัวนะครับ ความพิเศษของครัวตรงนี้เขาจะแยกโซนในการใช้สอยใช้ประโยชน์ไว้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ cooking นะครับ ยังมีพวกเตาอบไมโครเวฟ แล้วก็มีเตาไฟฟ้า hood ดูดควันชุดใหญ่ๆนะฮะ ซ้ายมือจะเป็น เครื่องล้างจานนะครับ มีซิงค์ล้างจานล้างผักไว้ด้วยนะครับ พื้นที่ cooking นะครับคุณผู้ชมมีระบบเติมน้ำนะครับจาก ชุดระบบกรองนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาในฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้มีตู้เย็นนะครับที่ built-in กับตัวตู้ด้านในนะครับ รวมถึงมีตู้ไวน์ให้ด้วยนะฮะ ครัวมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนด้านนอกจะเป็นครัวใหญ่นะครับ ครัวฝรั่งอันนี้เราใช้ทำอาหารเบาที่ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของอาหารหนัก เดี๋ยวไปดูครัวด้านในกันนะครับ ในส่วนของตู้ built-in ต่างๆ ด้านล่างนั้นจะมีพื้นที่เก็บพวกเครื่องปรุงต่างๆนะฮะ ก๊อกน้ำก็เป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้เป็นโซนของครัวไทยนะฮะ ซึ่งจะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราทำอาหารหนักได้นะครับ ครัวไทยก็จะเป็นครัวไทยแบบจริงจังนะฮะคุณผู้ชม เครื่องล้างจานนั้นให้มาสองเครื่องด้วยกันนะฮะ ตู้เก็บของงาน built-in ต่างๆ สวยครบจบในที่เดียวนะครับ เป็นบ้านที่คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ อันนี้เข้ามาเนี่ยแทบที่จะ ย้ายแต่เสื้อผ้าเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของครัวนั้นเขาเพิ่มมิตินะครับ โดยการที่ติดตั้งระแนงเข้าไปด้วยนะครับ และแนงแบบนี้นะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ เขาจะมีรอบบ้านด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านนะครับ ทำให้บ้านนั้นดูหรูหราขึ้นอีกนะฮะ ซึ่งจะเป็นเซตที่ชุดใกล้เคียงกับ ชุดรับแขกด้านนอกตรงนี้นะครับ พื้นที่สีเขียวจุดนี้คุณผู้ชมปลูกอย่างอื่นได้อีกนะแต่ประมาณนี้เขาก็จัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมชอบจริงเลยพื้นที่โซนเนี้ยที่มันแบบเวลาเราอยู่ห้องไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมเราจะมองเห็นทั่วบ้านเลยนะครับ ณจุดนี้นะถ้าเรามองจากด้านนอกนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ด้านในเนาะมองทะลุออกมาจะเห็นสระว่ายน้ำในขณะเดียวกันนะครับ เราอยู่ด้านนอกเราก็จะมองเห็นทะลุเข้าไปเห็นความหรูหราของตัวบ้าน โอ้ชั้นล่างนี่แบบสุดจริงฮะ โดยส่วนตัวผมชอบนะ ชอบมากเลย แล้วก็อยากได้ประมาณบ้านประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่างานก่อสร้างบ้านประมาณนี้จะต้องออกแบบแบบดีๆ แล้วก็ใช้ช่างที่แบบเก่งพอสมควรนะครับ กว่าจะสร้างได้ พื้นไม้นะครับ อันนี้ด้านล่างโซนนี้เป็นพื้นไม้นะคุณผู้ชม แต่ในส่วนของโถงนั้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ เขาใช้ไม้เป็นตัวไม้โอ๊กเยอะพอสมควร ทีนี้อาจจะถามว่าด้านล่างมีห้องน้ำไหม มีครับคุณผู้ชมมีตรงนี้อีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำก็หรูแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัวบ้านแล้วก็ฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมราคา สามสิบสี่ล้านห้าแสนบาท ถือว่าคุ้มมากๆ ลำดับต่อไปนะเราจะขึ้นไปดูตรงชั้นสองนะครับ ชั้นสองนั้นเป็น มีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับ ส่วนห้องนอนที่ห้านั้นจะอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวเราวนเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผนังฝั่งด้านซ้ายมืออันนี้เป็นผนังหินนะครับคุณผู้ชม เขาค่อยๆบรรจงเรียงทีละแผ่นเลยนะ แต่งานที่ออกมานั้นเนียบมากๆครับ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้ เวลาเราเดินขึ้นบันไดมาจะเจอห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วห้องที่สอง สาม สี่ จะอยู่ถัดๆกันไปนะครับ เราเข้ามาในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับคุณผู้ชมฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้ยังมีพื้นที่เตรียมกาแฟพื้นที่เตรียมไวน์ต่างๆนะครับ ซ้ายมือของเราเป็นห้อง walk-in closet ถัดมาด้านในนะครับเป็นถึงจะเป็นตัวโถงห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จัดมาสองเตียงใหญ่ๆเลยไปยังไม่พอแค่นี้นะคุณผู้ชมยังมีชุดโซฟานะครับไว้ คือหลังเนี้ยห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยคือคุณผู้ชมใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตู้โชว์เขาก็จัดไว้ built-in ไว้ครบ นอกเหนือจากนั้นนะครับ หลังนี้เขาให้ห้องนี้เขาให้ความพิเศษมาตรงที่ระเบียงนะครับ ซึ่งระเบียงอันนี้คุณผู้ชมตั้งชุดโซฟาหรือเป็นชุดโซฟาไม้นะเก้าอี้ไม้ด้านนอกนะครับ ได้อีกตัวหนึ่งเขาจัดระเบียงเป็นระเบียงใหญ่ๆนะครับ ห้องนอนใหญ่คือจัดมาแบบจุใจเลยนะฮะ จุดเด่นของห้องนี้นะครับเขาจะใช้งาน หินอ่อนด้วยนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนผนังนะครับหรืองานตกแต่งอันนี้เป็นงานหินอ่อนและพื้นนั้นเป็นพื้นไม้โอ๊กนะครับ เวลาใช้เป็นงานหินอ่อนนั้นทำให้ตัวบ้านนั้นสวยหรูเขาบอกตามตรงเลยว่า วัสดุที่ใช้นะเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ ก็แอบแปลกใจนะว่าตั้งขายราคานี้ได้ยังไงนะฮะ อันนี้แหละส่วนซ้ายขวามือนะตรงนี้เป็นที่เตรียมไวน์นะครับหรืออาจจะมีเครื่องชงกาแฟเล็กๆอยู่ตรงนี้ได้ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมห้อง Walk-in Closet เขาใหญ่มากครับมีตู้เก็บเสื้อผ้าแบบ เยอะมากๆเลยแล้วก็มากับตัวกระจกบานใหญ่นะครับอันนี้เป็นพื้นที่แต่งหน้านะห้อง Walk-in Closet คือห้อง Walk-in Closet จริงๆนะครับแยกโซนมาอยู่ด้านใน นะฮะเป็นตู้โชว์ต่างๆ และในส่วนของห้องน้ำก็เจ๋งไม่แพ้กันนะครับซึ่งห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากนะครับแยกสำหรับผู้ชายและก็โซนผู้หญิงโซนของผู้ชายจะอยู่ด้านขวาโซนของผู้หญิงจะอยู่ด้านซ้าย แยกพื้นที่มีห้อง steam ด้วยนะพื้นที่อาบน้ำพื้นที่ห้อง steam มีไว้ครบเลยเวลาถ้าเปิด ห้อง steam เนี่ยควันขโมงเลยนะเนี่ย นี่แหละห้อง steam เลยนั่งได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ท่านนะครับ แถมยังไม่พอนะฮะถ้าอยากจะได้ feel บรรยากาศธรรมชาตินั้นข้างนอกเขายังเตรียมอ่างอาบน้ำไว้อีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งจุดนี้ด้านหลังจะเป็นวิวทุ่งนานะครับช่วงที่เขาฤดูปลูกนาพื้นที่ด้านหลังบ้านก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะแล้วก็มีตัว shower ที่อยู่พื้นที่ outdoor ข้างนอกนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นพื้นที่หลังบ้าน แถมมาให้กับสวนด้วยนะครับนี่จัดไว้ครบจริงๆเลยนะคุณผู้ชม แบบ ไม่มีที่ติเลยอะ่ะ แล้วก็ไม่รู้จะให้เขาปรับปรุงตรงไหนแล้วเพราะว่าทำมา ดีนะครับดีมากๆเลย อันนี้เป็นระบบ steam นะอันนี้มีระบบควบคุมทั้งหมดที่ อยู่ด้านหน้าของห้องนะครับ อ่างล้างหน้าก็จัดมาสองอ่างแยกกันเรียบร้อย ฝั่งด้านขวานะเป็นโซนของผู้ชายคือห้องนี้ลงทุนไปเยอะมากไว้สำหรับพื้นที่เป็นโถปัสสาวะนะฮะคุณผู้ชม เลยเข้ามาด้านในนี่ก็ยังได้พื้นที่ของวิวสวนนะฮะ คืออาบน้ำไปชมสวนไปชมวิวไปนะครับ ห้อง steam สำหรับห้องผู้ชาย จะอยู่ตรงนี้นะครับจะเล็กกว่าห้องผู้หญิงนิดนึงนะฮะ ตัวสุขภัณฑ์นั้นจะเป็นระบบไฟฟ้า ห้องนอนใหญ่มีอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม แบบใหญ่จุใจจริงๆนะฮะตู้ตู้เสื้อผ้านี่คือแบบ เออใส่เสื้อผ้าได้อย่างเยอะอะฮะ แล้วเขาวางแบบ layout พื้นที่ใช้สอยแบบลงตัวมากนะแต่ละจุดนั้นเชื่อมต่อหากันหมดนะครับคือใช้งานได้จริงๆแล้วก็ระบบที่เข้ามาในตัวห้องนี้นะครับจะใส่เป็นรหัสนะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนอนใหญ่ชั้นบนอันนี้เป็นห้อง Master Bedroom เลยนะฮะแล้วส่วนห้องนอนชั้นล่างนะก็ใหญ่ไม่แพ้กัน ในส่วนต่อมานะครับเราจะมาดูอีกสามห้องนะครับสามห้องอันนี้ก็ ใหญ่เท่ากับห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังทั่วๆไปนะฮะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องแล้วก็ ตกแต่งไว้ครบ นี่ มีที่อ่านหนังสือมีชั้นวางต่างๆ ตกแต่งด้วยไฟ เล่นงานไฟเยอะนะ ที่เนี่ยเล่นงานไฟเยอะ แล้วก็ชุดแอร์ต่างๆเป็นชุดแอร์ตัวใหญ่นะครับระบบฝังผนัง ฝังฝ้านะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะฮะ ดูห้องน้ำนิดนึง คือแบบห้องน้ำก็ว้าวมากอะ่ะ ห้องต่อมานะคุณผู้ชมคล้ายๆเป็นเหมือนสองห้องนี้เป็นห้องแฝด นะครับเพราะว่าวางอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะฮะหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยข้างในแต่การตกแต่งของเขาจะเป็นคนละโทนกัน นะครับ คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นนี่คือให้ไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจสร้างมาให้ได้บ้านแบบนี้เลยคุณผู้ชมมาอยู่มาถึงยังไงก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่ได้เอาอะไรออกนะครับ อันนี้ห้องนอนสุดท้ายของชั้นสอง นะครับห้องนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็เท่ากับว่าชั้นสองเนี่ยจะมีสี่ห้องนอน สองห้องนอนเล็กสุดอีกสอง สองห้องนอนนั้นจะใหญ่แต่ก็ห้อง master นั้นจะใหญ่ที่สุดนะฮะ ห้องนี้เนี่ยจะได้ข้อดีอย่างหนึ่งคือ เอ่อเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับเพราะมีพื้นที่เปิดด้านหลัง ม่านโปร่งปึ๊บอ่าพอเราเปิดมาปั๊บนะคุณผู้ชมเราจะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเปิดยากนิดนึงแป๊บนึงนะ อ่ะ ส่องแล้วกันเนาะคุณผู้ชมนะ ลืมเปิดประตูไว้ก่อนอ่าประมาณนี้ ก็จะได้วิวอีกมุมมองหนึ่งนะครับคือหลังเนี้ยมันเป็นคล้ายๆเป็นบ้านแฝด แล้วก็แต่หลังเนี้ยจะใหญ่กว่าหลังฝั่งตรงข้ามนะฮะเป็นเจ้าของเดียวกันแต่หลังนั้นขายไปแล้วล่ะหลังนี้จะใหญ่กว่าพื้นที่สอยเยอะกว่าเนื้อที่เยอะกว่าทุกอย่างนั้นพรีเมียมกว่าการตกแต่งนั้นดีกว่านะฮะ ถ้าเราขับรถผ่านหน้าบ้านเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นเขา ตกแต่งไว้ได้ประมาณขนาดนี้นะฮะ อันนี้วันนี้ที่พามาชมด้วยเนี่ยผมเอาความชอบส่วนตัว มาพูดด้วยนะครับคือจริงๆแล้วผมชอบบ้านแนวนี้มากๆนะฮะ คือมันอยู่แล้วอยู่สบายนะครับมันมีความ luxury แล้วก็ ชอบงานตกแต่งประมาณนี้แหละนะครับ ห้อง walk-in closet ของเขาก็ไม่แพ้กันนะก็ใหญ่เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ห้องนี้เขาจะใช้เป็นงาน งานไม้ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะเป็นโทนสีออกงานไม้หน่อยนะครับ พวกตู้อะไรต่างๆตู้โชว์นาฬิกาโชว์กระเป๋านะครับตู้เก็บเสื้อผ้าหรือถ้าจะแต่งตัวนะก็ยังมีกระจกบานใหญ่ๆอยู่ทุกๆจุดเลยนะครับเวลาเราเดินไปก็จะเห็นประมาณนี้แหละนะฮะ หลังนี้นะคุณผู้ชมผมขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะ ถ้าเป็นระบบ smart home ทั้งหลังนะ โอ้โหจะสมบูรณ์แบบมากคืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณผู้ชมจะปิดไฟชั้นสองนะ จิ้มแค่ครั้งเดียวปุ๊บไฟดับหมดทั้งชั้นอย่างนี้สิ อ่าอีกนิดเดียวแต่จริงๆแล้วถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่หรอกเพราะว่าเราอยู่จริงๆก็ ปลั๊กสวิตช์ต่างๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ตำแหน่งการวางของเขาก็ดูแลง่ายนะครับ เหมือนเหมือนคิดมาทั้งหมดแล้วอะทุกจุดทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วอะเขาคิดมาหมดแล้ว นะฮะว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมถ่ายจนถึงเย็นเลย ในส่วนต่อไปนะคุณผู้ชม ห้องนอนชั้นล่างนะฮะห้องนอนชั้นล่างก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นตรงนี้นะโซนด้านในนะครับ ห้องนอนชั้นล่างเหมาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ใกล้กับแม่บ้านด้วยนะครับห้องซักล้าง ห้องซักผ้าห้องรีดผ้าจะอยู่ฝั่งซ้ายห้องแม่บ้านจะอยู่แถวๆนี้นะครับเลยมานะคุณผู้ชมห้องนี้แบบโอ้สวย ห้องนี้ใหญ่นะฮะใหญ่มากนะครับยังได้พื้นที่วิวสวนด้านหลังบ้าน มีห้องแต่งตัวด้านซ้ายมือนะครับ สวนข้างหลังนะเป็นสวนหินเนาะจะได้แบบเซฟเรื่องของ พวกตัดหญ้าต่างๆนะครับชุดกรองจะอยู่วางอยู่หลังสุดนะหลังนี้เวลาน้ำที่เข้ามานะเขาจะมีระบบกรองชั้นหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาใช้ในบ้านแต่ทีนี้ก็จะมีชุดกรองสำหรับน้ำดื่มที่ ที่ อีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับเรื่องน้ำดื่มไม่ต้องห่วงมีชุดกรองไว้ครบนะครับ ห้อง walk-in closet จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ใหญ่ๆเลย นะครับ โทนเดียวกับห้องนอนที่สี่ชั้นบน โอ้โหห้องน้ำใหญ่สวย โทนสีของห้องน้ำชั้นล่างเขาจะใช้เป็นโทนสีดำนะครับตัดกับแสงตกแต่งนะมีห้องอาบน้ำแยกไว้เรียบร้อยโอ้คลิปนี้แบบยาวหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ดูเพลินนะครับเพราะว่า เอ่อบ้านเขาสวยอ่ะอืม ก็มีโดยประมาณนี้นะครับชั้นล่าง แวบดูตรงนี้นิดนึง ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ นี่ห้องซักรีดนะคุณผู้ชม ตั้งเครื่องซักผ้าได้สบายๆนะครับตากผ้าด้านในได้นะครับ ขวามือนะก็มีอีกห้องหนึ่ง สนใจนะครับคุณผู้ชมนัดชมได้ทุกๆวันนะฮะนัดล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็ยินดีเลยนะครับที่ แนะนำนะครับอีกหลังหนึ่ง ที่น่าสนใจมากๆ จุดที่สวยที่สุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะห้องนั้นนั่งเล่นด้านในนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ห้องห้องนั่งเล่นด้านในนะมันจะเห็นวิวแบบรอบด้านเลยแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับตัวกระจกนั้นเราเลื่อนให้เปิดแบบกว้างๆหรือจะปิดเข้ามาก็ได้นะครับ ด้านในนะอันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับสวยไม่แพ้กัน แล้วในตัวโครงการนะก็เป็นโครงการที่อยู่ใกล้สนามบินนะครับ รายละเอียดต่างๆผมลงเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนะฮะสนใจนั้นชมได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องกันอาจจะต้องกราบลาคุณผู้ชมแล้วนะครับโดยประมาณนะครับประมาณนี้ก็เท่าเท่าที่ดูเนาะก็ถ่ายมาครบหมดแล้วละถ่ายจนถึงเย็นจนถึงมืดเลยนะครับคุณผู้ชมตอนแรกๆยังไม่มืดนะนี่ก็มืดละนะฮะในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถนะจอดได้สบายๆนะครับประมาณสามคันเนาะ ลืมแนะนำโรงจอดรถไปนะครับก็โดยประมาณนี้ นะฮะมีอ๋อโรงจอดรถนะคุณผู้ชมเสริมอีกนิดนึงมีระบบ charger สำหรับรถ อี วี ด้วยนะครับ หมดแล้วฮะไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ